สวัสดีครับผมพี่น้องชาวสวนทุเรียนเล็กทั้งหลายครับผมวันนี้เราก็จะมาฉีดยาทุเรียนเล็กกันอีกเหมือนเดิมครับตัวอะมิโนโปรตีน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคมครับ นี่ครับผมใบทุเรียนผมครับก็ สวยงามมากครับ แต่ละต้นแต่ละใบก็ โอเคดีครับเดี๋ยวเราก็ฉีดยากันต่อเนื่องตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วไปเลยครับผมก็จะฉีด7วันครั้งถึง10วันครั้งครับผม เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น ตัวยาที่ผมฉีดให้ดูครับขึ้นเป็นกระปุกให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็ ไปดูแลจัดการหาซื้อหาใช้กันเอาเองนะครับผม หรือก็ จะใช้ตามผมหรือไม่ใช้ตามผมก็แล้วแต่ครับผมอันนี้ก็มันเป็นแค่ ประสบการณ์ของใครของมันครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะฉีดทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่ไปเลยครับ ปลูกน้อยทำน้อยแต่ 100% ครับผมปลูกทุเรียนไว้แค่22ต้นครับ ก็พอกินพอใช้เศรษฐกิจพอเพียงไปครับอีตัวอะมิโนโปรตีนครับ ช่วงที่ฉีดไปนี่ก็บางทีบางครั้งผมก็อาจจะพูดอาจจะ บรรยายน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่าทุเรียนมันโตแล้ว พวกตัวยาพวกน้ำยามันจะเข้าปากผมเข้าหูเข้าหน้าเข้าตาแล้วมันจะเป็นอันตรายกับผมเองครับแต่มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องครับ หลักการของผมก็คือฉีดไป ให้ทั่วทรงพุ่ม ฉีดไปให้ทั่วทรงพุ่มเลยครับ แล้วก็ฉีดโคนต้นนะครับ ฉีดรอบๆโคนไปแล้วครับ พวกเพลี้ยพวกเชื้อรามันไม่จำเป็นที่จะอยู่บนต้นทุเรียนอย่างเดียวแล้วครับมันก็อยู่รอบๆโคนต้นทุเรียนของเรานี่แหละครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ฉีดรวมกันไปเลย มันก็จะมีใบเหลืองๆนี่มันไม่ใช่อะไรหรอกครับคือมันใบมันแก่แล้วครับ ใบมันถึงรอบใบมันแก่แล้วจะร่วงแล้วที่มันเหลืองๆใหญ่เหลืองๆนี่ครับ เดี๋ยวใบใหม่มันมามันก็จะเป็นเขียวเข้ม ดีครับอันนี้ก็มีพวกแมลงแอบมากินใบมั่งครับพวก ช่วงหน้าฝนนั่น แล้วก็หน้า หนาวหน้าแล้งแล้วก็ดูแลมันให้ดีครับผม ฉีดรอบๆโคนไปด้วยครับ นี่ช่วงนี้ก็เริ่มเป็นใบดาบใบกลางใบเพสลาด นี่ครับแตกยอดแตกกิ่งออกมาใหม่แล้วครับ นี่ใบแก่แล้วรอแตกยอดใหม่ แล้วก็พ่นบำรุงใบป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อรากันไปครับ ใบใหญ่สวยมากครับ สมบูรณ์ดีเลย ก็ นี่มันก็ เข้าช่วงฤดู หนาวเดี๋ยวจะเข้าฤดูแล้งนะครับ ผมก็อาจจะทำคลิป รดน้ำมั่งใส่ปุ๋ยมั่งอะไรมั่งก็ตัดหญ้ามั่งก็ไปตามเรื่องของผมแล้วครับ ทำง่ายๆแต่ตายเพชรพาแนวครับ รอบโคนไปเลย ช่วงนี้ก็ใบเริ่มยอดเป็นหางแย้แล้วครับแตกยอดออกมาใหม่เป็นหางแย้แล้วครับ สวยงามเลยครับ เงาะต้นนี้ผมก็สมบูรณ์ดีมากเลยครับ ยังไม่ถึงปีครับเงาะต้นนี้ แล้วก็พุ่งใบเขียวใหญ่เข้มแล้วก็ใช้ยาตัวเดียวนี่นะครับ เงาะไม่ว่ามีลำไยแซมอยู่ด้วยครับ ตัดมันแล้วก็ไม่ตายตัดมันก็แต่ไม่ตายก็ปลูก นี่แล้วครับปลูกคู่ไปเงาะไปเลย โคนเดียวกันเลยครับโคนเงาะกับโคนลำไยครับอ่ะปล่อยมันไป อาจจะโตมีลูกให้เรากินบ้าง ฉีดยาบำรุงดูแลไปครับ เดี๋ยวก็รู้ครับเงาะหรือลำไย ลำไยหรือเงาะมันจะมีลูกก่อนกันครับผม เงาะทั้งลำไย โคนเดียวกันเลยปลูกติดกันไปเลย ผมโค่นลำไยแล้วผมปลูกเงาะแซมไปทีนี้ตอลำไยไม่ตายครับ เอามันไม่ตายก็ทำยังไงไม่ตายก็ เลี้ยงให้มันโตไป โตไปมันก็จะเนื้อครับถ้ามีลูกพร้อมกันก็จะแปลกตาดีเหมือนกันนะครับเงาะด้วยลำไยด้วย มีไหนก่อนก็กินในนั้นแหละก่อนครับผม <laughs> เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม ทำง่ายๆสไตล์เพชรพาแนว นี่ก็เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาแล้วครับสวยงามมากเริ่มเป็นใบดาบเป็นใบ หางแง่ใบเพสลาดครับ ต้นนี้ผมภูมิใจมากๆเลยครับจากต้นที่เป็นเชื้อราเยอะแยะมากมาย แล้วก็พ่นยาดูแล ปูปักรักษาอย่างดีครับตอนนี้เริ่มออกมาดีแล้วครับ ถามว่าใช้เวลาเยอะไหม ต้นนี้ผมใช้เวลา เกือบปีครับ นี่ครับแต่พี่น้องดูคลิปของผมแรกๆก็จะเห็นต้นนี้ครับผมเป็นใบเหลือง ใบเหลืองกิ่งก้านเล็กๆตอนนี้ก็ ออกมาเป็นทรงพุ่มดีแล้วครับ ใช้เวลาเกือบปีครับพี่น้อง เนี่ยครับการบำรุงการอะไรของทุเรียนก็ ต้องใช้เวลาศึกษามันไปครับ ผมก็เกือบปีครับต้นนี้ ก็จะออกมาให้มัน ได้ความชื่นใจวันนี้ก็ สวยงามมากครับซึ่งผมก็ ฉีดยาใช้ยาตัวเดิมๆนี่แหละครับก็ต้องใช้เวลารักษาไป ตัวนี้ยอดเริ่มพุ่งแล้วครับ ยอดเริ่มพุ่งกิ่งเริ่มพุ่งเริ่มกลางเริ่มขยายออกมาแล้วครับสวยแล้วครับ เพชรพาแนว channel ผมทำให้เห็นเนี่ยนะดูครับเติบโตแล้วก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แต่ก็ยังว่าแล้วครับมันเป็นพื้นที่ต่างที่ต่างถิ่นแต่ละภาคแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกันครับผม ตอนนี้ระยองบ้านผมก็ เข้าสู่ฤดูหนาวแต่ภาคใต้บ้านพี่บ้านน้องก็ น้ำท่วมครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ทุเรียนภาคใต้ทุกๆสวนทุกท่านทุกๆคนไม่ว่าสวนทุเรียนเล็กหรือสวนทุเรียนใหญ่ก็ สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมเพชรพาแนว channel ครับผม ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ สู้ๆครับภัยน้ำท่วม สำหรับภาคใต้ครับผม เดี๋ยวก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไป ด้วยดีด้วยสะดวก ดีครับก็ขอให้ ทุเรียนของพี่น้องชาวภาคใต้ก็รอดจากน้ำท่วมแล้วกันครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผม เพชรพาแนว channel ครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นทั้งใบอ่อนเป็นทั้งหางแย้เป็นทั้งใบดาบครับ สวยงามจริงๆครับสวยงามมาก นี่ก็ใบปลายเพสลาดเริ่มแก่นะครับผมจะเป็นใบเริ่มแก่แล้วเป็นใบเพสลาดแล้ว
มึงให้ใครมึงก็รู้ได้ แล้วมึงตายไปแล้วมึงอ้าปากมึงแล้วมึง นอกมึงกินได้ไหม เออ เหมือนกันต้องตีอ่ะ
นี่ก็เริ่มเป็นใบหางแย้ออกมาแล้ว ใบแก่เขียวเข้มหมดไป แล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ก็นี่แหละครับพอใส่ปุ๋ยแล้วก็จะแตกยอดออกมา สวยงามเลยครับ แตกยอดมาปั๊บเราก็ฉีดยาบำรุงใบไปบำรุงยอดบำรุงต้นไปครับ ทำง่ายๆสไตล์เพชรพาแนวนะครับผมก็ทำแบบนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย โอ้ต้นโตแล้วก็ฉีดลำบากเลยกันครับ ฉีดรอบโคนมาด้วยครับ ฉีดรอบโคนไปเลยไม่ต้องไปเสียดายเปลืองยามัน ปลูกพืชต้องหวังผลครับ ต้นนี้ใบแก่นะครับเริ่มเดี๋ยวก็ออกยอดแตกยอดเริ่มเป็นหางดาบออกมาแล้วครับ เป็นหางแย้มาแล้วครับ นี่ก็เริ่มเป็นใบเพสลาดมาแล้ว หลังจากพ้นหน้าฝนมาแล้วก็บำรุงใบ ใจ สวยงามเต็มที่แล้วครับผม ยอดครับ ดูแลกันไป เพชรพาแนว channel ว่าผมทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทางช่อง YouTube เพชรพาแนว channel ครับ หรือจะติดตามผมในเพจเพชรพาแนวก็ได้ครับผมหรือเฟซบุ๊กวีออเจริญสุขครับ ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางเลยครับ Facebook ผมก็วีออเจริญสุขครับถ้าทางเพจผมก็เพชรพาแนวครับ ช่อง YouTube ก็เพชรพาแนว channel ครับผมติดตามกันได้ครับ3ช่องทางเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ทำง่ายๆสไตล์เพชรพาแนวเติบโตแล้วก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ สำหรับเพื่อนหรือพี่น้องพี่ป้าน้าอาที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆก็ จะเห็นการพัฒนาหรือการเติบโตของผมก็ ดีมากครับ อันนี้ก็1 ปี 5 เดือนแล้วครับ1 ปี 5 เดือน สวยมากครับ มีทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่ครับก็ดูแลกันไปครับผม ครับผมก็กดจบคลิปกันแค่นี้ครับผม แดดร้อนแล้วเหนื่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม ครับจบคลิปครับผม สวย